สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ การท่องเที่ยวของผมในรอบนี้นะครับ เน้นเก็บอุทยานเนาะเก็บตาประทับอุทยาน และตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านั่นเองครับ แต่ก็น่าแปลกครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวๆอำเภอแก่งคอยเนี่ย โอ้โห บอกได้คำเดียวครับ ร้อนตับแตกร้อนมากๆเลยอะแต่พอผมมาแถวๆนี้นะครับ แถวทางที่จะมาอุทยานแห่งชาติเนี่ย โอ้โห เจอฝนนะครับ ถึงขั้นก็ต้องจอดข้างทางก่อนเลย ผมก็ใส่ชุดลำลองธรรมดาแล้วครับ แต่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยดูทรงแล้วว่ามันน่าจะตกยาวนะครับ เดี๋ยวจะเปียกเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ชุดขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แบบที่มันกันฝนหน่อยเนาะ เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เสื้อผ้าอยู่ในกล่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับ ไม่รอช้าออกเดินทางกันต่อเลย เพราะว่าตัวผมนะครับ ถ้าเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะต้องไปอีกหนึ่งที่นะครับ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลัน นั่นเองครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะทันหรือเปล่านะครับ แต่ก็เอาให้ได้มากที่สุดแหละ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ก็คิดว่าใช่ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเหมือนกันแหละ โอ้ยลุยฝนมานะครับ สรุปผมมาผิดนั่นเองนะครับ อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตต้องไปทางนู้นนะครับ ก็คือตรงที่มันจะเป็นสามแยกเนาะต้องเลี้ยวซ้ายแต่ผมเลี้ยวขวามานะครับ เพราะว่าผมก็ดูตาม GPS มานะครับ เขาบอกที่นี่คือเจ็ดคตนะครับเจ็ดคตจริงครับ แต่เนี้ยเป็นเจ็ดคตแต่อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเจ็ดคตดั้งเดิมเลยเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายพอเป็นกลิ่นอายเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วงเล็บเจ็ดคตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจที่จะมาก็มาได้นะครับ พาเด็กๆมาเล่นได้เลย น้ำไม่ลึกครับ สวยอยู่ ได้เลยได้เลยครับ แบบธรรมชาติดี ผมก็ถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกเจ็ดคตเล็กนะครับ เนี่ยครับ แล้วเขาก็มีป้ายบอกว่าอีก 1,200 เมตรนะครับ ถึงน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ ด้านบนนู่นแหละครับ ต้องเดินไปอีกไกลนู่นนะครับ โอ้ อีกเป็นกิโลก็ไม่ไหวครับ <laughs> เราก็ถ่ายพอเป็นแบบกลิ่นอายนิดหน่อยครับ โอ้ สายฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว แต่ก็เป็นบรรยากาศที่น่าเล่นนะครับ เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นดี แต่ช่วงที่ผมมาก็น้ำก็พอได้ครับ แต่ถ้าช่วงน้ำเยอะนี่ผมคิดว่าน่าจะถึงข้างบนเลย นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ น้ำใสเลยครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปอีกที่นึงนะครับ <sighs> เหนื่อยครับ ลุ้นก็ลุ้น หนีฝนมาเจอฝนกลางทางเอง <sighs> เนี่ยครับ บรรยากาศภายในเขตอุทยานแห่งชาติเจ็ดคต โป่งก้อนเส้า อันนี้ก็เป็นจุดติดต่ออะไรเงี้ยนะครับ ตอนที่ผมมานี่ พี่เจ้าหน้าที่คิดว่าเขาน่าจะพักกินข้าวครับ ที่นี่ก็น่าจะเป็นเน้นจุดกลางเต็นท์ เป็นบ้านพักอะไรแบบนี้ครับ มาดื่มด่ำกับบรรยากาศเจ็ดคต แต่จุดที่ผมไปมานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยต่อคาบเกี่ยวอะครับ ระหว่างเขาใหญ่กับเจ็ดคตเนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะมีเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็น่าจะไปบรรจบกับจุดนู้นเลยนะครับ จุดที่เป็นเส้นทางธรรมชาติเจ็ดคตส่วนเขาใหญ่นั่นเองครับ โอ้ยฟ้าฝนก็มืดครึ้มเลยนะครับ ตอนอยู่แถวแก่งคอยเนี่ยโหแดดเปรี้ยงพอมาถึงที่นี่นะครับ ฝนตก <laughs> เมื่อกี้ผมก็เจอฝนไปแล้วนะครับเต็มเต็ม ก็เดี๋ยวรอกันก็ได้ครับ เดี๋ยวรอพี่เจ้าหน้าที่มาเนาะ เนี่ยครับตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในเวลาราชการ แต่อันนี้เขาเขียนไว้นะครับว่ารับกุญแจบ้านพักบ่าย 2นะครับ แล้วก็คืน8 โมงอันนี้นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า รอเขามาแต่จริงๆน่าจะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยประทับตาไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาทางขึ้นอุทยานก็ไม่มีพี่เจ้าหน้าที่ ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับตาประทับอุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านั่นเองครับ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางไปอุทยานอื่นกันต่อนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย